โอเค ก็สวัสดีคนเฒ่าคนแก่วัยรุ่นเมกาที่ผ่านทางกันเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Onepiece Bounty Rush นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปนะครับ ผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนว่าโอเค ฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับไหว้เลยจริงๆ อันนี้ขอเลยนะครับ เพื่อให้ช่องเรา OppBunG เนี่ยนะครับไปถึง 1,000 sub ไวๆนะครับคือถ้าถึง 1,000 sub ผมจะทำเสื้อแล้วก็มาสุ่มแจกเพื่อนๆในช่องเรานะครับที่คอยสนับสนุนผมนะครับผมโอเค ไปเริ่มคลิปกันเลยครับผม ประเด็นในคลิปนี้ก็คือสายวิ่งใน meta นี้ควรเล่นยังไงนะครับสายวิ่งใน meta นี้ควรเล่นยังไง เนื่องจาก meta นี้มันเป็น meta ของสายวิ่งเลยแหละโล่แทบจะไม่มีคนเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าตัวที่สามารถปกป้องธงได้ดีเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับ อันดับหนึ่งนี่ผมว่าให้เป็นนิกะนะครับ อันดับ 2 ผมว่าให้เป็นพ่อนะครับ ส่วนตัวอื่นๆผมคิดว่าไม่น่าจะกันธงกับโรเจอร์ได้นะครับ ถ้าเล่นตัวอื่นนอกจากนี้คือต้องใช้ skill play ของคุณมากๆนะครับ เนื่องจากใน meta นี้นะครับมันเป็น meta ของสายวิ่ง สายวิ่งก็จะเยอะมาก แล้วก็จะเจอการจบสกอร์ที่แบบชนะ 5-0 หรือไม่ก็แพ้กัน 5-0 นี่ครับ เพราะว่าโรเจอร์เกลื่อนนะครับ แล้วก็คิดรอนะครับ ตัววิ่งหลาย ๆ ตัวตัวอื่นๆอีกอย่างไคโดหรือเป็น เดคุกิวนะครับ มันเยอะมากก็สายวิ่งเล่นสายวิ่งกันเยอะมากๆ แค่โรเจอร์นี่กดไป 10 ตาก็เจอประมาณ 7-8 ตาแล้วครับ แล้วมีต่อทีมเนี่ยคือ2 ถึง 3 ตัวนะ แต่ถ้าตาไหนเจอโรเจอร์ 4 ตัวก็วางโทรศัพท์เลยครับ แล้วยิ่งถ้าตานั้นมีโล่ตัวเดียวนะกันไม่ได้แน่นอน ยังไงก็กันไม่ได้นะครับ ต่อให้เป็นนิกะนะก็กันยากกันยากสุดๆ พ่อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โรเจอร์มัน วิ่งดึงแบบสุดยอดจริงๆอะ แล้ววิ่งกันไวด้วยสิ damage ก็แรง meta ของวิ่งนี่ก็ไม่ได้มีอะไรยากเลย ดึงธงอย่างเดียว พยายามดึงธงแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าพยายามไปแช่นะเล่น meta นี่คือวิ่งพอได้ธงปุ๊บโอเคเปลี่ยนธงไปเปลี่ยนธงไปดึงธงต่อไปครับคือถ้าไปแช่มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะตายสูง เพราะว่าสายหมัดเขาก็จ้องจะเล่นเราอยู่แล้วนะครับ <laughs> สายหมัดใน meta นี้ก็เก่งนะครับเพราะเขาเห็นเราเป็นขนมกรุบเลยนะ ยิ่งเป็นสายหมัดที่แบบชนะทางสายวิ่งมากๆนะ คุณไม่มีทางที่จะรอดน้ำมือจากสายหมัดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสายวิ่งทำหน้าที่ดีที่สุดคือ ดึงธง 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 แล้วก็ดึงธงนะครับ ดึงวนไปจนจบเกมนะครับ นั่นแหละใน meta นี้มันถึงจะเป็น meta ที่เก่งที่สุดสำหรับสายวิ่งจริงๆป่วนแน่นอน มันเป็น meta แห่งการดึงธงนะครับ ดึงธงแข่งกันนะ ไม่งั้นมันจะเจอกันแน่แหละ5-0เดี๋ยวตานี้มาเล่นเจอแพ้5-0อีก บางทีตาเราชนะ 5-0 ก็มี แต่ส่วนใหญ่ถ้าแบบว่าใครไม่มีโรเจอร์ในทีมหรือไม่ได้มีคิดรอในทีมอย่างเงี้ยนะ ผมบอกเลยว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์แพ้สูงมาก หรือตาไหนทีมคุณไม่มีวิ่งอ่ะคุณแพ้แน่นอนอ่ะ คุณแพ้สูงมากเปอร์เซ็นต์ในการแพ้นะครับ ก็สายวิ่งก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกับสายหมัดและสายโล่นะครับ หลักๆของมันคือดึงธงนะ ดึงธงไปเรื่อยๆทั้งเกม ใช่ พยายามดึงธงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเล่นตัวไหนก็ควรจะ ดึงธงไปเรื่อยๆนะครับ เล่นสายวิ่งนะครับ แต่ถ้า มันใกล้ๆหมดเวลาแล้วธงเรานำอย่างเงี้ยเราก็หันมาแบบกันธงช่วยเพื่อนก็ได้หรือทำจังหวะช่วยเพื่อนให้เพื่อนเล่นง่ายก็ได้นะครับหรือว่าอยากดึงต่อก็ดึงได้นะถ้าแบบเกมเรานำมากๆนะ เราจะรู้ว่าในเกมเราจะควรต้องทำยังไงนะคือถ้ามันถึงแบบณจุดๆนั้นที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับก็สายวิ่งหลักๆคือก็เข้าไปดึงธง ศัตรูของเราคือธงดึงอย่างเดียวยิ่งใครมีโรเจอร์เพจนี้นะโหบอกเลยดึงธงมันแน่นอนแต่ถ้ามีนิกะอยู่ก็พยายามอย่าไปแบบอย่าไปยุ่งกับมันเท่าไหร่ยิ่งถ้าเลือดเต็มนะแล้วมี def ก็พยายามอย่าไปยุ่งกับมันมาก <laughs> คือโรเจอร์มันไม่ได้แพ้นิกะตรงที่ def เยอะหรือว่าตัวมัน skill เราแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ที่แพ้คือมันแพ้ knockback นะมันสามารถเอาเราออกธงได้ตลอดเลยอ่ะใช่ยิ่งมันมี skill counter ได้ตลอดอย่างเงี้ยเขาก็สามารถแบบ knockback เราได้ตลอดนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับก็สายวิ่งใน meta นี้ก็ดึงธงมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ชนะดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชนะอันนี้จริงๆโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย